สถาบันวิศวกรรมชีวการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รับมอบรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า สิบ คัน จากไทยฮอนด้า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับบริษัทไทยฮอนด้าจำกัด จัดพิธีรับมอบรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า สิบ คัน และสถานีสลับแบตเตอรี่ เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารสำนักงานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ยานพาหนะดังกล่าวจะถูกนำไปใช้ในโครงการวิจัย เครือข่ายการเข้าถึงทางวิทยุและแสงแบบไร้รอยต่อสำหรับการสัญจรอัจฉริยะ และการสื่อสารระดับภูมิภาค ด้วยการประดิษฐ์ต้นทุนต่ำ ภายใต้โครงการ ดี เอ เจ อาร์ พี ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างไทย ญี่ปุ่น และฟิลิปปินส์ โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุกฤษฏ์ มั่นคง จากภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นหัวหน้าโครงการ พิธีรับมอบมี ดอกเตอร์อารักษ์ พรประภา ประธานบริษัทไทยฮอนด้าจำกัด นายแพทย์ พงษ์รักษ์ ศณีบัณฑิตมงคล อธิการบดี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นผู้รับมอบ พร้อมด้วยคณาจารย์และผู้บริหารจากทั้งสองฝ่าย โครงการนี้มุ่งพัฒนาเมืองดิจิทัลสีเขียว ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด และทดสอบความปลอดภัยของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าในพื้นที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่ปี สองห้าหกหก สองห้าหกเก้า
มีน้องพี่คนหนึ่งเขารถไฟฟ้าใหม่อย่างนั้นแหละแล้วเวลามันเสียคือไม่